ผู้หญิงคนนี้เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะคะคุณผู้ชมว่าคุณพ่อเขาเสียชีวิตไปแต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยถูกญาติโกงมรดกไปหมดเลยทั้งที่คุณพ่อเนี่ยแต่งตั้งให้ตัวลูกสาวคนนี้เป็นผู้จัดการมรดกนะคะเท่านั้นไม่พอค่ะทางญาติยังมีการไปเบิกเงินจากประกันสังคมของคุณพ่อโดยไปอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าลูกของพ่อสูญหายไปแล้วแต่เดี๋ยววันนี้เราจะฟังความจากทั้งสองฝ่ายฝั่งลูกที่ออกมาขอความเป็นธรรม
ครับ อืม ครับ เออ ครับ
และฝั่งญาติที่ล่าสุดเขาก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันว่าเขาไม่ได้โกงมรดกนะคะเอามาฟังจากฝั่งผู้ร้องเรียนกันก่อนค่ะคุณผู้ชมนางสาวพิมนิพาอายุ 28 ปีนะคะเป็นเซลล์ขายรถยนต์เดินทางมาตามความคืบหน้าคดีที่สภ.บางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีหลังแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับญาติที่ยักยอกทรัพย์โกงมรดกหลักแสนของคุณพ่ออายุ 53 ปีที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วเพราะเกรงว่าถ้าตำรวจทำคดีช้าญาติจะเอาเงินมรดกของพ่อไปใช้หมดซะก่อน ผู้เสียหายบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกไฟดูดภายในอู่ซ่อมรถเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมปีที่แล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยญาติก็บอกว่าสวดหนึ่งคืนและเผาทันทีละกันทางผู้เสียหายก็บอกอ้าวก็ทำตามที่ผู้ใหญ่บอกนะคะแล้วในตอนงานศพเนี่ยญาติยังเก็บซองทำบุญของคนที่มาช่วยงานไปหมดโดยไม่ให้เธอเลยค่ะต่อมามาทราบว่าลูกพี่ลูกน้องของพ่อยังแอบเอาสร้อยคอทองคำน้ำหนัก3 บาทและพระเลี่ยมทองที่คุณพ่อใส่เป็นประจำไปจำนำได้เงินมา 100,000 บาทตัวเธอก็ไปขอทรัพย์สินคืนแต่อีกฝ่ายไม่ให้นะคะอ้างว่าเอาไปจำนำเพื่อใช้จัดงานศพพ่อหมดแล้วแต่เอ๊ะที่หนึ่งก็คือว่าจัดงานศพสวดหนึ่งคืนและเผาทันทีเนี่ยนะใช้เงินเป็นแสนเลยเหรอซองทำบุญก็มีแต่เธอก็ไม่เห็นว่ามันมีเงินเท่าไหร่เพราะเขาเอาไปหมดเท่านั้นไม่พอค่ะญาติรายนี้ยังแอบไปรับเงินค่าฌาปนกิจจากประกันสังคมของคุณพ่อ
ครับ อืม
50,000 บาทโดยไปอ้างเจ้าหน้าที่ประกันสังคมว่าลูกผู้ตายสูญหายไปแล้วติดต่อไม่ได้พอเธอไปทวงเงินส่วนนี้คืนอีกฝ่ายกลับบอกว่าหากอยากได้เงินคืนให้เอาย่าที่ป่วยติดเตียงไปเลี้ยงด้วยแล้วก็บอกให้ไปฟ้องศาลเอาเองเธอก็เลยรับคุณย่ามาดูแลพร้อมกับไปแจ้งความกับตำรวจตอนแรกตำรวจไม่รับแจ้งความด้วยนะคะบอกให้ไปเจรจากันก่อนซึ่งเธอก็ชี้แจงว่าอีกฝ่ายเขาไม่เจรจาเขาไม่คุยด้วยแล้วค่ะสุดท้ายตำรวจก็เลยยอมรับแจ้งความเรื่องการยักยอกทรัพย์ไปจากนั้นนะคะเธอบอกว่าทุกคนรู้ดีใช่ไหมว่าคุณพ่อถูกไฟดูดแต่ทำไมในใบมรณบัตรกลับระบุว่าเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวทำให้บริษัทประกันไม่จ่ายค่าสินไหมประมาณ 1 ล้านบาท
สงสัยค่ะ แต่ว่าคือหนูเหมือนแบบ
โดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะคุณพ่อเสียชีวิตจากปัญหาสุขภาพ
หนูไม่ได้มาคลุกคลีกับพวกเขาไม่ได้สนิทอะไรกัน เวลาหนูไปมาหาสู่กับพ่ออย่างเงี้ยคือ
ซึ่งตรงนี้ญาติของเธอกำลังพยายามเดินเรื่องเพื่อขอเงินประกันส่วนนี้อยู่นะคะซึ่งผู้เสียหายยอมรับว่าตัวเองติดใจทำไมญาติเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับมรดกของคุณพ่อ
ไม่มีใครรู้หรอกเขาก็จะบอกว่าทำไมตอ นอยู่อะทำไมไม่มา มาทำไมตอนตายอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทั้งที่ศาลสั่งให้เธอเป็นผู้จัดการมรดกและกรณีที่คุณพ่อเสียชีวิตอย่างกระทันหันยังไม่ได้ยกสมบัติให้ใครเนี่ยตามกฎหมายเลยเธอคือทายาทโดยธรรม
ครับ
ก็ต้องมีสิทธิ์ได้รับมรดกทั้งหมดก็อยากจะได้เงินส่วนนี้กลับไปดูแลครอบครัว
อันนี้เป็นอะไรสร้อยพ่อ ที่จำนำไว้แล้วก็เขาคืน
รวมถึงคุณย่าที่ป่วยติดเตียง
ใช่ค่ะ
จี้ด้วยไหมคะ
ด้วยฟังเสียงผู้ร้องเรียนค่ะ
จี้คือใน
สงสัยค่ะ แต่ว่าคือหนูเหมือนแบบ หนูไม่ได้มาคุกคีกับพวกเขาไม่ได้สนิทอะไรกัน
ค่ะ
เวลาหนูไปมาหาสู่กับพ่ออย่างเงี้ย คือไม่มีใครรู้หรอก เขาก็จะบอกว่าทำไมตอนอยู่อะทำไมไม่มา มาทำไมตอนตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้นอกจากนี้แล้วน้องไปขอยื่นเป็นผู้จัดการมรดกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
คำสั่งออกมาว่า
ก็คือเป็นผู้จัดการมรดกเพียงคนเดียวค่ะ
แต่ไม่ได้จัดการมรดก
ใช่ค่ะ
ทางตำรวจว่ายังไงบ้างคะ
ก็รอดำเนินการค่ะ
เราดำเนินการแล้วที่มาร้องเพจนี่คืออยากให้ดำเนินการยังไงบ้าง
อยากให้เขาช่วย เพราะว่า เหมือนคือหนูลูกคนเดียว แล้วหนูตัวคนเดียว คือหนูทำอะไรกับพวกเขาไม่ได้เลย
อ่ะทีนี้คุณผู้ชมฮะหลายคนคงเคยได้ยินคำว่าผู้จัดการมรดกและอาจจะเกาหัวแกรกๆว่าคืออะไร วันนี้เราจะมาเปิดเผยนะฮะว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยข้อมูลจากเพจตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าคือบุคคลตามพินัยกรรมหรือบุคคลที่ศาลได้ตั้งขึ้นมีหน้าที่แบ่งมรดกให้ผู้รับพินัยกรรมและทายาทโดยธรรม โดยหน้าที่ของผู้จัดการมรดกคือต้องทำบัญชีให้เสร็จภายใน1เดือนตั้งแต่ศาลตั้งเป็นผู้จัดการมรดก ทำการแบ่งมรดกให้แล้วเสร็จภายใน1ปี ต้องชำระหนี้สินก่อนจะแบ่งมรดกคือถ้ามีนะฮะ
ค่ะ
ที่สำคัญหากผู้จัดการมรดกละเลยหน้าที่หรือเอ๊ะฉันไม่แบ่งแล้วกัน
ค่ะ
นะเขาให้จัดการใช่ไหมแต่ฉันไม่แบ่งฉันฮุบไว้เลยเป็นของตัวเองไม่แบ่งให้ทายาทจะมีความผิดตามหน้าจอนะฮะเป็นความผิดอาญามาตรา354โทษจำคุกหนักนะไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวนะคะยกหูหาญาติฝั่งพ่อผู้เสียหายบ้างเราให้ความเป็นธรรมนะฟังฝั่งนี้เขาหน่อยเพราะเขาถูกกล่าวหาว่าโกงเงินมรดกไปจริงไหมเขายืนยันสิ่งที่ลูกสาวผู้ตายพูดว่ามันไม่เป็นความจริงแต่ยอมรับว่าเอาสร้อยทองแหวนทองของผู้ตายเนี่ยไปขายจริงได้เงินมา
อ้าว
100,000 บาทเพื่อเอามาจัดการงานศพนะคะแล้วก็แบ่งให้ญาติๆที่มาร่วมงานไปบางส่วนเงินที่เหลือประมาณ 50,000 บาทเนี่ยมอบให้กับคุณย่าไปแล้ว พอถามว่าแล้วจะดำเนินคดีกับทางผู้ร้องเรียนไหมนะคะญาติคนนี้เขาก็ตอบกลับมาว่าถ้าเขาดำเนินคดีเนี่ยอีกฝ่ายก็คงไม่มีเงินมาจ่ายเธอเหมือนกันค่ะ
ก็ถามว่าจะเอาเงินตรงไหนไปจัดงานศพ
อืม
ก็มีทองอยู่ตรงนี้นะจะเอาไปจัดงานศพนะก็ทุกคนก็รับทราบไม่ได้ทำค่ะไม่ได้ทำค่ะรายละเอียดมี
อืม ครับ ก็
ค่ะ
การเอาทองไปจำนำไปขายทุกอย่างเนี่ยมีคนอื่นรับรู้
ใช่ค่ะผู้ใหญ่รับรู้หมดค่ะ
อืม อืมและ
ผู้ใหญ่ที่เขาไม่นับถือนะคะ
ครับแล้วตรงนี้เราเตรียมที่จะแจ้งความกลับไหมฮะ
แจ้งไปเขาจะมีเงินจ่ายให้ไหมอะคะ
อันนี้ก็คือญาติก็ ยอมรับว่าเอาทองเอาทรัพย์สินไปขายจริงๆทีนี้ก็ต้องเรียนว่าในทางกฎหมายเนี่ยเวลาผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วเขาเป็นเจ้ามรดกเนี่ยทรัพย์สินทุกอย่างของเขาเนี่ยมันต้องตกไปอยู่ที่ทายาทซึ่งคือลูกสาวเขาโดยตรงนะทีนี้ญาติเนี่ยครอบครัวเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะเอามันไปขายและจะมาบอกว่าเอามาจัดการงานศพ
ครับ ครับ อืม อืม มันไม่ได้
ได้ในทันทีเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะคะแต่ทีนี้
ต้องขอเขาก่อนนะด้วยซ้ำไปถูกไหมฮะเออ
ใช่ค่ะและทีนี้ประเด็นต่อมาคือเอามาจัดการงานศพจริงไหมยังไงเนี่ยก็ยังต้องไปพิสูจน์กันอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้เดี๋ยวฝากทางตำรวจ
ครับ
ดำเนินการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะกับลูกสาวของผู้ตายด้วย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ